สวัสดีครับ สวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับ ช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันในคลิปนี้กันแล้วนะครับสำหรับในชุดสรุปเนาะนะครับ มาดูว่าในงวดนี้จะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนงวดที่แล้วก็เข้าบนล่างนะครับ แล้วก็นะครับเลขก็ชอบออกตัวกันนะฮะออกตัวกันอีกแล้วนะครับ บางท่านก็นำไปจับนะครับเนาะเพราะว่าผมให้ไปนะครับในเด่น1นะครับในชุดสรุปให้เด่น1เด่น8เด่น6เนี่ย บางท่านก็นำไปจับนำไปซื้อ3ตัวก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะยินดีด้วยนะใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะฮะงวดหน้าก็จะได้ถูกหวยโชคดีด้วยกันอีกนะครับใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับในคลิปนี้ก็จะมาดูนะฮะในสรุปโดยรวมเลยทั้ง6สูตรนะครับทั้ง6สูตรว่าจะได้ในที่เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนในงวดที่แล้วนะครับเข้าไปในสูตรนี้นะครับสูตรนี้งวดก่อนให้ไป83งวดนี้ก็ ให้เข้าแล้วนะครับแล้วก็ในสูตรนี้ครั้งก่อนก็เข้านะครับเป็นสูตรลงงวดที่2นะครับ ลงงวดแรกก็เข้านะครับลงงวดที่2ก็เข้านะครับหรือว่าต้องลง สูตรใหม่อีกนะครับเนาะเนี่ย บางครั้งเนี่ยสูตรใหม่ลงงวดแรกเนี่ยก็ บางสูตรมันก็ไม่เข้านะครับก็มีเยอะสูตรที่เข้ามีก็มีเยอะนะครับเหมือนกันเนี่ยก็ถ้าย้อนหลังไปก็จะเป็นในที่ใน 5-6 งวดเนาะเนี่ย ลงจริงๆเนี่ยก็มาเข้านะครับในที่ใน82ตรงๆงวดที่แล้วก็เข้าไป14นะก็ชนอีกในสูตรหนึ่งล่าสุดนะก็ได้ในที่ในตรงนี้นะครับ มาสรุปกันก่อนเลยนะครับเนาะสูตรแรกนะครับสูตรแรกนะครับ ก็จะเป็นในสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะก็ถือว่าในงวดที่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปเพิ่มแต้มลดแต้มแต่อย่างใดนะครับก็ให้4ก็มา4ตรงๆเลยแล้วก็ล่าสุดนะครับก็ ให้มาในที่วันที่8นะวันศุกร์ยังไงก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ ก็เลขวิ่งตัวเดียวนะครับงวดนี้ให้ไปในที่ใน7ก็ใครชอบเลขใกล้เคียงนะครับถ้า7ไม่มานะครับก็อาจจะเป็น6ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็น8นี่ หลายๆงวดนะมันก็ชอบมาแบบนี้นะครับมันอาจจะไม่ได้มาตัวตรงๆของเขาเลยนะฮะ สูตรต่อไปนะครับสูตรต่อไปก็ในงวด ก่อน83งวดนี้14สูตรนี้นะครับในงวดที่แล้วเข้า14นะ ในงวดนี้ก็ให้มา1อีกแล้วนะครับให้มา1อีกแล้วนะก็จะเป็นในที่จับคู่ไป1 0 0เอ้าก็มา4 2ก็ไปยุ่นมากัน0 0 2นะครับ0 3 0 4นะฮะ0 5นะครับแล้วก็1 1 2นะครับ1 3 1 4 1 5เด้อนะครับ8คู่นี้นะครับ8คู่นี้สูตรนี้จะยังเดินดีต่อยังเข้าต่อหรือเปล่านะครับก็รอดูแล้วกันนะครับต่อไปในสูตรนี้ สูตรนี้ลงงวดที่3เนาะงวดที่แล้วลงงวดที่2ก็เฮงก็ปังกันนะครับ นี่แหละ สูตรนี้ล่าสุดนะครับให้มาในชุดนี้นะครับ ลง3งวดก็จะเป็นงวดนี้เนาะงวดที่3นะครับ ก็จะมีนะครับ ในที่3 3 4 3 5 3 6นะครับ3 7 2 4 2 5 2 6นะครับแล้วก็จะเป็นที่ใน27ก็ถ้าเหมือนในงวดที่แล้วนะครับถ้ามันชนกันก็คือ2สูตรเนี้ยมันชนกันมันเข้าในงวดนี้ไม่ชนกันเลยนะฮะเนาะ ก็มี ใกล้เคียงนะครับก็มีเลขเด่นเนาะที่มันชนกันมีเด่น4เด่น5นะครับ หรือว่าเด่น4เด่น5จะมานะครับก็ลองดูแล้วกัน ต่อไปนะครับ ต่อไปในงวด ที่3ลงงวดที่4นะฮะลงงวดที่4ของในสูตรนี้ งวดที่แล้วสูตรนี้ก็ถือว่าในหลักตัวเด่น2ตัวเนี่ยมันก็ยังมาใน1ตัวอยู่นะครับ2ตัวมา1ตัวก็ยังมีติดมาเลขเด่นอยู่นะครับถึงในตัวเจาะจะไม่มานะครับอันนี้ลงงวดแรกก็เข้าเลยแต่ลงในงวดที่2ที่3นะครับเข้าแต่ตัวเด่นเนาะนะครับอ่ะงวดนี้ก็ขอให้เจาะเข้าแล้วกันนะครับซึ่งก็มันก็ชน3หลักหน่วยชน3นะครับนะหรือมันจะออกเบิ้ลเนี่ยนะครับ ก็ได้ใน4คู่เนาะถ้ามันชน3นะครับสูตรนี้ก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 0 3นะครับ0 2เนาะ1 3นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน1 2นะครับสลับในสูตรนี้ ต่อไปนะครับเป็นสูตร3ตัว สูตร3ตัวก็ตัวเด่นก็ถือว่ายังมาใน2ตัวอยู่นะครับทั้งในหลักร้อยนะครับแล้วก็ในหลัก10นะครับ ทั้งในหลักร้อยแล้วก็หลัก10นะฮะปกตินี่เนาะมันต้องมาสักตัวนะในสูตรหลักหน่วยงวดที่แล้วหลุดนะครับงวดนี้ก็ขอให้มาแล้วกันนะครับสูตร3ตัวในงวดนี้ก็จะได้นะครับในที่ใน8 8 2 8นะครับแล้วก็8 2 9เนาะก็อย่าลืมนำไปตัด2ตัวแล้วกันนะครับ ก็เท่าที่ดูแล้วนะครับ3 4สูตรนี่มี2นะมี2สูตรนี้ก็มี2นะครับ มี2มี2นั่นแหละนะครับมี3มี3มี3มามี3มาด้วยเนาะ3 3 3แล้วก็4 2 3 4เนาะงวดนี้นะครับผมว่าต้องมีมาสักตัวนะครับต่อไปอีกสูตรหนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งนี่หลักหน่วยนี่ก็ ชอบมาจับคู่นะครับเนาะ ชอบจับคู่เข้าเหมือนกันนะครับสูตรนี้นี่ในหลักหน่วย เนี่ย ในงวดล่าสุดได้ในชุดนี้นะครับซึ่งในงวดที่แล้ว เนี่ย สูตรนี้ มันชอบมาจับคู่กันครับในเด่น4ตัวตรงนี้นะครับเนี่ย แต่ถ้ามันไม่มามันก็ยังมีเลขเด่นอยู่เนาะนะครับเนาะเนี่ยงวดนี้หลุดนะเนี่ยก็จะเป็น2เนาะมี8เนี่ย ก็ถือว่าในเด่น4ตัวเนี้ยนะครับจะติดมาสักตัวหรือ2ตัวนะครับในงวดล่าสุดเนี่ยฮะก็ได้ในที่ในชุดนี้เลยนะครับสำหรับในสูตรนี้ ก็จะเป็นในที่ใน8 2 8 8 8 2 8 2 8 8 8 4 8 0 2 2 2 8 2 4 2 0นะครับ นะฮะก็จะเป็นนะครับในทั้งหมด6สูตรนะครับสูตรเลขวิ่งตัวเดียวสูตร2ตัวนะครับแล้วก็สูตร2ตัวอีกอันนี้สูตร6ชุด2ตัว6ชุด2ตัว8ชุดนะครับจะมีอยู่2สูตรนะครับ3สูตรเนาะแล้วก็สูตร3ตัวทั้งหมดนี้ชนกันในเลขไหนก็ลองนำไปซื้อลองนำไปจับด้วยกันนะครับแต่ชนมันชนกันเยอะๆนี่มันก็อันตรายอยู่กลัวมันจะไม่มาเนี่ยเหมือนงวดที่แล้วชนกัน17ชน17ชน17เนี่ยทั้ง3สูตรเนี่ยก็ยังไม่มา17เลยนะฮะมาออก14เนี่ย เนาะเอาสูตรที่มันชนกันสัก2สูตรนะครับอาจจะเป็น13ไหมนะครับ13หรือเปล่าชอบก็นำไปซื้อนะครับหรือจะเป็นในนะครับ24ไหม24ชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนะฮะหรือชอบ3 3ไหน3003นะครับนะนำไปซื้อนำไปจับนะครับถ้าสูตรนี้2มา2 2 2 2 2 8ไหมอาจจะออก28หรือออก88ก็ได้นะครับหรือถ้าไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนก็ไปดูในชุดสรุปกันเลยนะครับว่าจะได้ในที่ในเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะฮะสูตรเข้าบ้างหลุดบ้างสลับกับปะปนกันไปนะฮะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องหวยลาวนะครับทุกท่านกันเลยนะฮะก็หลังจากที่ได้ดูสูตรก่อนหน้านี้กันไปแล้วนะครับบางท่านเผื่อจะไม่ชอบในชุดสรุปนะฮะก็ไปเอาในที่ในสูตรก็ได้นะครับบางท่านก็ไปดูจากในชุดนะครับในสูตรนั่นแหละนะครับก็นำมาจับในชุดสรุปเนาะเลขไหนเด่นมาเยอะๆนะครับเนาะอ่ะมาดูกันแล้วกันนะงวดนี้ก็นะครับขอให้เข้าอีกแล้วกันงวดที่แล้วเข้าบนล่างนะครับแล้วก็เลขออกตัวกันอีกแล้วนะครับเนาะนะครับบางท่านก็ซื้อแต่ตัวกันนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะฮะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปใครถูกใครโชคดีนะครับถูกทั้งบนล่างกันบ้างนะครับก็ขอคนละคอมเมนต์หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่างน้อยๆว่านะฮะที่ผมทำไปให้เลขไปนะฮะยังมีคนถูกยังมีคนโชคดีกันอยู่นะครับก็จะได้อ่านข้อความนะเป็นกำลังใจให้เนาะเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะฮะในหาตัวเลขในงวดถัดไปนะครับเนาะอยู่ได้เพราะกำลังใจนี่แหละนะครับเนาะนะครับอยากมีคนชมอยากให้มีคนย่องนะครับเนาะ นะครับขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะวันนี้ก็มาดูกันแล้วกันใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งกดติดตามกระดิ่งอยู่แล้วนะครับในคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านเลยแล้วกันนะใครที่โชคดีถูกหวยแล้วก็อย่าลืมนะฮะนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยนะครับก็งวดหน้าก็จะได้ถูกโชคดีกันอีกนะฮะเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับมาดูแนวทางวันนี้กันนะฮะลาวพัฒนา ก็งวดที่แล้วนะครับให้1ให้6ให้8เนาะในบางท่านก็นำไปจับ3ตัวนะครับก็ถูกก็โชคดีกันไปหลายๆท่านนะครับวันนี้ก็ให้ไปนะครับในที่ใน6 6นะครับเด่น4แล้วก็เด่น9พี่กลับหัวด้วยเลยนะฮะเด่น6เด่น4เด่น9นะครับก็ขอให้มีอยู่ในตัวเด่นตัวนี้แล้วกันนะครับขอให้มาเนาะหรืออาจจะมา3ตัวเหมือนในงวดที่แล้วนะครับก็ลองติดไว้แล้วกันนะครับคนจะถูกนะฮะซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับเนาะ3ตัว ลองติดไว้แล้วกันนะครับ ส่วนในตัวเด่นนะครับก็จะเป็นในที่ใน62นะครับ6 6 6 6 9ไม่มีเนี่ยเอามาจากไหน60นะครับ63 67นะครับหรืออาจจะออก64อีกก็เป็นได้นะครับ นี่แหละเผื่อบางท่านชอบเด่น6นะฮะก็นำไป จับแค่ใน6คู่นี้ก็ได้นะครับเนาะ มันจะออกอีกไหม68นะครับก็อย่าท้อนะครับ68งวดที่แล้วออกนะจะมาออกต่อกันก็อย่านะครับเนาะ ส่วนในเด่นอีกชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่42นะครับ42ออกบ่อยเนาะ40นะฮะ47 48นี่48ออกยากนะครับเนาะแล้วก็45แล้วก็จะเป็นในที่ใน49นะครับ เนาะรอบก่อน49นะรอบก่อน46นะรอบนี้จะเป็น49ก็ได้นะครับหรือใครชอบได้เด่น4นะฮะก็จับไปแค่ใน6คู่นี้ก็ได้นะครับเนาะ นี่แหละนะครับบางท่านก็เลขชอบออกตัวกันนะฮะบางท่านก็ซื้อแต่ตัวกัน6คู่นะครับตามดวงเลยแล้วกันนะครับแล้วก็กันไว้ให้9นะครับวันนี้9 2 9 0 9 6นะครับ95 93นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน91นะ นะครับถ้า9มาก็ขอให้มีอยู่ใน6คู่นี้แล้วกันนะครับขอให้โชคดีนะฮะงวดที่แล้วก็ใครไม่ถูกงวดนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันงวดที่แล้วใครถูกน้อยๆนะงวดนี้ก็ขอให้ถูกเยอะกว่างวดที่แล้วแล้วกันส่วนใน3ตัวนะครับเป็น942นะครับ649นะครับแล้วก็692เนาะ3ตัวนะครับ3ตัว3จุดแรกนะครับ649ลองจับตัวเด่นให้ด้วยเลยนะครับนะเผื่อสมาชิกจะลืมไปจับกันนะครับ อีกในชุดหนึ่งนะครับ3ตัวก็จะเป็นในที่ใน940นะครับ362นะครับแล้วก็966นะครับ 3ตัวในชุดที่2นะหรือจะติดไว้ในชุดนี้ก็ได้นะครับก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกันนะครับวันศุกร์ก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนทุกท่านหรือบางท่านอาจจะไม่ชอบในชุดสรุปนี้ก็ไปตามในที่ในสูตรก็ได้นะครับสูตรก็มีสูตรที่ลงงวดแรกงวด2เข้าอยู่นะครับเนาะนะครับสูตรเดี๋ยวในงวดถัดไปนะครับเดี๋ยวลงสูตร3ตัวให้นะครับเป็นสูตรใหม่เนาะนะครับเนาะก็สลับกันไปเนาะสูตรใหม่สูตรเก่านะสูตรไหนที่มันไม่ค่อยเข้าก็นะครับเปลี่ยนนะครับมาใช้ในสูตรใหม่นะบางสูตรที่ผมยังไม่ได้ลงให้ก็มีนะครับสูตรที่ทำหลังบ้านนะครับหลายๆสูตรก็มีเยอะอยู่นะครับสลับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับก็ในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะครับหรือว่าจะอะไรเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรก็ต้องขอโทษขออภัยนะฮะสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับอย่าลืมแล้วกันใครถูกหวยโชคดีก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยไปทำบุญทำทานด้วยนะครับงวดหน้าก็จะได้ถูกโชคดีกันอีกนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ